เวลา19นาฬิกา11นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชาดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงกายกรรมโดยคณะกายกรรมแห่งสาธารณารัฐประชาชนจีน c h น n า n นช i o n a l a c r o b a t บ c Troupe ในงานมหกรรมศริลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่27นหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ซึ่งบริษัทอินเตอร์เนชั่นแนลเคาน์เตอร์ลโปรโมชั่นจำกัดร่วมกับหน่วยงานภาคราัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีให้แก่ประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะการแสดงและดนตรีในระดับนานาชาติช่วยส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและสร้างสีงสันให้กับวงการศิลปะในประเทศไทยโดยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี2542นำเสนอการสแสดงคุณภาพจากทั่วโลกทั้งโอเปรา่บาบัลเล่ออเคสตราดนตรีร่วมสมัย และการแสดงร่วมวัฒนธรรมครบวงจรการแสดงชุดที่หนึ่งประกอบด้วยเกลียวคลื่นลูกที่9เป็นการแสดงโหนเสาล่าฝันบนฟากฟ้าหรือการแสดงโหนไม้ค้ำสูงจังหวะกลองการแสดงกลองลูกล้อบทเพลงท่ามกลางสายฝนการแสดงเล่นลูกบอลและนักล่าลมหรือการแสดงจักรยานผาดพูนชาย ส่วนการแสดงชุดที่สองประกอบด้วยเจดี JD ถ้วยเป็นการแสดงกายกรรมถ้วยช้อนนักรบศักดิ์สิทธิ์การแสดงกายกรรมลอดห่วงคริสตัลกลางหิมะขาวการแสดงกายกรรมดัดตัวพร้อมถ้วยแก้วคอนแชตโตจินตนาการขาวดำการแสดงทรงตัวและรักษาสมดุลและหญิงโฉมงามเป็นการแสดงกายกรรมโยนโกล สำหรับคณะ China National Acrobatic Troupe เป็นคณะกายกรรมอันดับหนึ่งจากสาธารณรัฐประชาชนจีนก่อตั้งขึ้นมาปี2493โดยน, Eli, นายโจเอินไหลนายกรัฐมนตรีคนแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีนนับเป็นคณะกายกรรมระดับชาติชุดแรกที่รัฐบาลกลางจัดขึ้นหลังการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน นอกจากนี้ยังเป็นคณะการแสดงคณะแรกเดินทางไปจัดการแสดงในต่างประเทศในนามของจีนยุคใหม่จึงได้รับการยกย่องในฐานะคณะกายกรรมอันดับหนึ่งแห่งทีมยุคใหม่และรีมทีมของวงการกายกรรมจีน ทุกคนล้วนผ่านการฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบอย่างชำนาญจนสามารถแสดงท่วงท่าลีลาที่ท้าทายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ได้ที่ผ่านมาได้รับรางวัลเหรียญทอง74รางวัลและเหรียญทองกิติยศอีก10รางวัลจากเวทีการแข่งขันทั้งในประเทศและนานาชาติ ภายหลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทพักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุก,การในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่ผู้แทนศิลปินนักแสดงจากคณะ c h น n า National Acrobatic Troupe การจัดงานมหกรรมศิลปะก,การแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่27ได้นำการแสดงจาก10ประเทศทั่วโลกรวม14โชว์มาแสดงเพื่อเปิดประสบการณ์ให้ผู้ชมชาวไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัสกับประสบการณ์การแสดงระดับโลกจัดขึ้นระหว่างวันที่6กันยายนถึง15ตุลาคม2568